วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลปะทะเชลซีณสนามแอนฟิลด์เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีราคาบอลลิเวอร์พูลต่อ ศูนย์จุดห้า เจอกันครับพร้อมเอาชุดที่ดีที่สุดลงสนามขาดแต่เพียงจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่เจ็บยาวไปแล้ว แน่นอนว่าแนวรุกจัดเต็มไปด้วยโมซาลาห์โรเบโตเฟเมโนและซาดิโอมาเน่ ส่วนเชลซีกักตัวไปบางตำแหน่งในเกมชนะแมนยู สามหนึ่ง ดังนั้นเกมนี้ตัวหลักอย่างคริสเตียนพูลิซิชพร้อมกลับมาลงสนาม ขณะที่แนวรุกอื่นๆยังคงเชื่อใจวิลเลียนและโอลิวิเยชิรูเช่นเหมือนเคย แม้จะเป็นเกมฉลองแชมป์แต่นักเตะลิเวอร์พูลเหมือนใจลอยไปนานแล้วหลายเกมที่ผ่านมาความเฉียบคมหายไปเยอะและเกมรับก็มีข้อผิดพลาดง่ายๆในแบบที่ไม่เคยมีดังนั้นเกมนี้กับการที่จะต้องรับมือกับเชลซีที่ต้องการทุกแต้มดูแล้วไม่ใช่งานง่ายแน่ๆเชลซีเองก็เป็นทีมที่เล่นเกมรับแน่นและมีเกมสวนกลับที่เฉียบคม ดังนั้นการมาแบบเน้นๆของทีมเยือนดูแล้วน่าจะทำให้เจ้าบ้านเหนื่อยเชื่อว่าเรท ศูนย์จุดห้า แพงไปมีโอกาสออกเสมอไม่น้อยรองไว้ดีกว่าที่เด็ดบอลรองเชลซีผลที่คาดเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เดอะคอปเดือด เชลซีจุดประเด็นโพสต์คลิปลื่นในตำนานเชลซีจุดประเด็นก่อนถึงวันที่ลิเวอร์พูลจะได้รับมอบถ้วยแชมป์ในเกมที่ทั้งสองจะต้องเจอกันโดยการโพสต์คลิปการลื่นของเจอราร์ดเมื่อหกปีก่อนทำเอาสาวกหงแดงพิมพ์ด่าอย่างรุนแรงเชลซีจุดประเด็นร้อนแรงด้วยการโพสต์คลิปช็อตที่สตีเฟนเจอราร์ดตำนานกองกลางของลิเวอร์พูลลื่นล้มหัวขมำในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ก่อนหน้าที่ทั้งสองจะเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แอนฟิลด์วันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ในซีซั่น สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ หงแดงเกือบคว้าแชมป์ลีกไปครองแล้วแต่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสิบสี่ พวกเขาพ่ายเชลซี ศูนย์สอง คารังแอนฟิลด์แบบสุดช็อกโดยประตูแรกในวันนั้นมาจากการที่เจอราร์ดลื่นล้มจนทำให้เดมบ้าบาฉกบอลเข้าไปทำประตูได้ซึ่งมันถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หงแดงชวดแชมป์ลีกในฤดูกาลนั้น ด้วยความที่เชลซีมีคิวออกไปเยือนหงแดงในวันพุธทำให้ account ทวิตเตอร์ของทีมดังแห่งกรุงลอนดอนโพสต์ข้อความว่า พรุ่งนี้เราจะกลับไปเยือนแอนฟิลด์พร้อมกับโพสต์คลิปช็อตที่เจอราร์ดลื่นล้มไปด้วยซึ่งมันทำให้เดอะคอปหลายคนโมโหสุดๆเพราะที่จริงเกมนี้มีความเป็นพิเศษที่ทีมรักของพวกเขาจะได้รับมอบถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการจนทำให้พวกเขาพิมพ์ข้อความกันหลายแบบเช่น ไหนดูซิลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แล้วส่วนเชลซีเป็นที่สามแต่ถ้าดูจากคะแนนแล้วนี่นะพวกแกมีคะแนนห่างจากวัตฟอร์ดที่อยู่ในอันดับสิบเจ็ดน้อยกว่าที่อยู่ห่างจากลิเวอร์พูลที่เป็นอันดับหนึ่งซะอีก นี่นายยังพูดถึงประตูเมื่อหกปีก่อนซึ่งเป็นฤดูกาลที่จริงๆแล้วเชลซีได้อันดับสามส่วนลิเวอร์พูลได้อันดับสองอยู่อีกเหรอ ฉันตั้งหน้าตั้งตารอดูการตั้งแถวเกียรติยศและได้เห็นพวกนั้นดูพวกเราชูถ้วยพรีเมียร์ลีกอย่างใจจดใจจ่อแล้ว พวกนายต้องโชว์คลิปนี้ด้วยเหรอ มันไม่มีคลาสเอาซะเลย ทั้งนี้ account ทวิตเตอร์ของเชลซีก็ได้ลบคลิปดังกล่าวในเวลาต่อมา แต่ก็ยังมีแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนตำหนิพวกเขาอยู่เช่น แกลบทวิตงี่เง่าอันนี้ไปแล้วเหรอ เชลซี บรรดาสาวกของลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกต่างไม่พอใจสโมสรเชลซีเป็นอย่างมาก หลังออกมาทวิตอะไรบางอย่างถึงสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมของพวกเขา ก่อนที่ทั้งสองจะเจอกันในค่ำคืนนี้ แฟนๆของลิเวอร์พูลลุมสับเชลซีอย่างหนัก หลังจากโพสต์คลิปวิดีโอที่เจอราร์ดลื่นล้มเมื่อปี สองพันสิบสี่ ลงทางโซเชียลมีเดียของทีม หงแดงจะชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ ซึ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีกในบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่จะต้อนรับการมาเยือนของเชลซี โดยทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีแต้มนำทีมของแฟรงค์ลัมพาร์ดที่ต้องการติดท็อปโฟร์เพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ สามสิบ คะแนน ถือเป็นฤดูกาลที่น่าจดจำอย่างยิ่งสำหรับแฟนๆชาวเดอะคอป อย่างไรก็ตามก็มีเรื่องให้แฟนๆหงแดงต้องหงุดหงิดจนได้ หลังจากทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของเชลซีเลือกจะรำลึกความหลังตอนที่เจอหลาดลื่นในเกมสำคัญที่จะตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้หงแดงพลาดแชมป์ให้กับแมนซิตี้ โดยสิงห์บลูใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียของสโมสรมาล้อเลียนคู่ปรับของพวกเขา ก่อนเกมที่ทั้งสองจะเจอกันในคืนนี้ โดยการโพสต์ภาพประตูของเดมบาบาในเกมแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบสี่ พร้อมแคปชั่นว่า กลับไปที่แอนฟิลด์ในวันพรุ่งนี้ แน่นอนว่าได้รับเสียงตอบรับอื้ออึงจากแฟนๆลิเวอร์พูลที่แสดงความโกรธแค้นเป็นอย่างมาก แต่ต่อมาทวีตดังกล่าวก็ถูกลบทิ้งไป ความคิดเห็นของสาวกหงแดงก็มีเช่น สโมสรที่มีระดับ งั้นก็มีความสุขกับการปรบมือให้แชมป์ในสนามนะ ไปดูที่ทีมในตอนนี้สิ ลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มแชมป์แล้ว เชลซีอยู่อันดับสาม แต่วัดจากคะแนนและพวกแกอยู่ใกล้กับวัตฟอร์ดที่อยู่อันดับ สิบเจ็ด มากกว่าลิเวอร์พูลที่อยู่อันดับหนึ่งซะอีก นายมันช่างไม่มีคลาสเซตจริงๆ นี่ยังคงพูดถึงประตูเมื่อ หก ปีก่อนในซีซั่นที่เชลซีจบอันดับสาม และลิเวอร์พูลจบอันดับสอง เชิญตั้งหน้าตั้งตารอตั้งแถวเกียรติยศเถอะ และหลังจากนั้นนายก็รอดูเราชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกละกัน พวกนายจำเป็นต้องโชว์คลิปพวกนี้เหรอ มันไร้ระดับโดยสิ้นเชิง เชลซีที่ตอนนั้นมีมูรินโญ่คุมทีม เอาชนะลิเวอร์พูลของเบรนแดน ร็อดเจอร์ไปได้ สองศูนย์ ทำให้ลิเวอร์พูลจบสถิติชนะในบ้าน สิบเอ็ด เกม และเปิดโอกาสให้แมนซิตี้มีโอกาสนำไปจ่าฝูงด้วยจำนวนความต่างของประตู นัดต่อมาลิเวอร์พูลก็ออกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซทำให้พลาดแชมป์ไปในที่สุด กัปตันทีมอย่างเจอราร์ดเลยไม่มีโอกาสคว้าแชมป์ลีกกับทีมที่ตามเชียร์มาตั้งแต่เด็กๆ โดยที่เรือใบสีฟ้าจบอันดับหนึ่งมีแต้มมากกว่าหงแดงสองแต้ม เกมดังกล่าวที่เจอหลาดลื่นล้มจนทำให้เดมบ้าบาไปดวลเดี่ยวกับซิมงเมโยเล่ก่อนยิงให้เชลซีขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนที่วิลเลียนจะมาบวกประตูที่สองนั้น ทำให้ทีมที่มีนักเตะอย่างลุยส์ ซัวเรส เดเนียล สเตอร์ริดจ์ ฟิลิเป้ คูตินโญ ราฮีม สเตอร์ลิง และเจอราร์ดต้องผิดหวังสุดขีด แมตช์ดังกล่าวกลายเป็นนัดประวัติศาสตร์ที่แฟนหงแดงไม่อยากจำ แต่ที่สุดแล้วนัดดังกล่าวจะกลายเป็นความหลังเมื่อการรอคอยแชมป์ลีกสูงสุด สามสิบ ปีของพวกเขาได้สิ้นสุดลง ลิเวอร์พูลจะรับโทฟี่แชมป์อย่างเป็นทางการหลังเกมคืนนี้และแลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ให้กับทีมในเกมวันนั้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ ยืนยันว่า ทีมของเขาจะยืนปรบมือให้กับลิเวอร์พูลในการตั้งแถวเกียรติยศก่อนคิกออฟแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทีมของพวกเขาจะดูการรับโทฟี่แชมป์หลังหมดเวลาหรือไม่ ผมมีความสุขมากที่จะตั้งแถวเกียรติยศให้กับทีมที่สมควรได้รับ สำหรับถ้วยแชมป์นั้นผมเคารพการชูถ้วยของพวกเขาอย่างแท้จริงแต่ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ดูหรือไม่ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์หลังเกม แต่เราไปที่นั่นด้วยความเคารพอย่างสูงเราเล่นกันที่นี่แต่คุณต้องเข้าใจว่าทีมชนะในลีกอย่างดีและเราจะจัดการกับมันอย่างถูกวิธีแต่ก็ต้องให้ความสำคัญกับเกมด้วยเช่นกัน หลังจากที่เชลซีมีข่าวกับนายด่านหลายคนในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้มันก็มีการบอกใบ้ว่าอันฟงอาเรโอล่าคือคนที่พวกเขาจะดึงมาเฝ้าเสาล่าสุดอาเรโอล่าซื้อบ้านในกรุงลอนดอนแล้วโดยที่ภรรยาของเขาเอาภาพมาโชว์เป็นหลักฐาน อันฟงอาเรโอล่าผู้รักษาประตูชาวฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสซื้อบ้านในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแล้วท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าเขาเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของเชลซี เชลซีตกเป็นข่าวกับนายทวารหลายรายตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาเช่นอาเรโอล่าดีนเฮเดอร์สันและยานโอบลัก หลังจากที่เกปาอาริซาบาลากาในด่านมือหนึ่งของทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังซึ่งหลายคนมองว่าพวกเขาไม่น่าประสบความสำเร็จในการล่าเฮเดอร์สันกับโอบลักเพราะรายแรกเป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดและปีศาจแดงคงไม่ปล่อยให้คู่แข่งร่วมลีกง่ายๆส่วนโอบลักก็มีค่าตัวสูงสุดๆกระทั่งล่าสุดอาเรโอล่าก็ซื้อบ้านหลังหนึ่งในกรุงลอนดอนมาเป็นของตัวเองโดยเขายังถ่ายภาพกับครอบครัวเป็นการฉลองขณะที่มาริยงภรรยาของนายด่านวัย ยี่สิบเจ็ด ก็เอาภาพนี้มาโพสต์บนอินสตาแกรมพร้อมกับพิมพ์ข้อความว่า เมื่อไม่กี่ปีก่อนความฝันของเราคือการมีบ้านเป็นของตัวเองในกรุงลอนดอนและตอนนี้ฝันของเราก็เป็นจริงแล้วพวกเรามีความสุขกันสุดๆสำหรับอาเรโอล่านั้นเคยเป็นมือหนึ่งของปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จะโดนปล่อยให้กับมาดริดยืมไปใช้งานในฐานะส่วนหนึ่งของดีลที่แปแชร์คว้าตัวเกรอสนาบาสมาร่วมทัพ ซึ่งในซีซั่นนี้เขาก็ได้ลงเล่นในลีกให้มาดริดไปสี่นัดเท่านั้นและสุดท้ายก็กลับมาอยู่กับแปแชร์หลังหมดสัญญายืมตัว อันฟง อเลโอล่าผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงซื้อบ้านในกรุงลอนดอนจุดกระแสว่าอาจย้ายมาร่วมทัพเชลซี มือเก่าฝรั่งเศสย้ายไปเล่นในสเปนกับมาดริดด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้แต่ก็ไปในฐานะตัวสำรองของติโบกูตัวเท่านั้น โดยได้รับโอกาสลงสนามเก้าเกมรวมทุกรายการ ล่าสุดมือเก่าวัย ยี่สิบเจ็ด โพสต์ภาพตัวเองพร้อมภรรยาและลูกว่าได้ซื้อบ้านใหม่ในกรุงลอนดอนประจวบเหมาะกับข่าวที่สิงห์บลูสนใจดึงมาร่วมทัพพอดี ที่ผ่านมาเชลซีมีข่าวว่าอยากได้ผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างต่อเนื่องหลังจากแฟรงค์ลัมพาร์ดไม่พอใจฟอร์มของเกปาอาริซาบาลากา โดยนอกจากอาริโอล่าแล้วก็ยังมีเดียดแฮนเดอร์สันของแมนยูไนเต็ดรวมถึงยานโอบลักนายทวารจากแอตเลติโกมาดริดอีกด้วย